สัตว์ร้ายกำลังจะมาเร็วๆนี้พร้อมที่จะต่อสู้ อย่าเพิ่งยิงพวกมันกำลังจะเข้าสู่เขตที่วางทุ่นระเบิด ระเบิดที่ทำโดยวาหิเนียนั้นยอดเยี่ยมมาก ลองรับนี่ดู เหล่าต้วนทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายแล้ว โย่บาฮิเนียตัวน้อยฉันเพิ่งเห็นสัตว์ร้ายหลุดจากปืนกลอัตโนมัติของเธอทำไมไม่รีบไล่ตามมันดูล่ะไอ้เกโง่อย่างที่ฉันพูดเมื่อนานมาแล้วปืนกลแบบหมุนของเธอเล็กเกินไปที่จะเป็นประโยชน์ลำกล้องใหญ่คือของจริง ในที่สุดก็ถึงคราวของฉันก่อนที่จะสายเกินไปโยนกระป๋องน้ำมันลง กลุ่มผจญภัยของคุณมีบางอย่างนั่นคือความแข็งแกร่งของลิงแดงของเราที่เป็นอันดับหนึ่งในพื้นที่รกร้างทั้งหมด ตัวหลักกำลังมา นักเล่นแร่แปรธาตุดินแดนเงินพรีเมียมสกิลเหล็กหักซีคุณสมบัติเงินพรีเมียม เหล่าต้วนมีหมูระดับเงินอยู่ประมาณ7หรือ8ตัวที่นี่7หรือ8หรอนายพูดจริงหรอไอคนรวยนั่นอยู่ที่นายว่าจะรักษามันไว้ไหม ออกมากบขาวทอง พวกระดับเงินได้เพิ่มพลังให้กับมอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆมากเกินไปดังนั้นพวกมันจึงต้องถูกฆ่าเสียก่อนลิงไฟแดงหมัดไฟกระทบ ลิงไฟแดงได้เวลาใช้ท่านั้นแล้ว